สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ต่อต้นก็พามาชมนะครับ ทุเรียนนะฮะที่ต่อต้นนั้นตัดวันนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นพวงมณีนะครับ สายพันธุ์พวงมณีนะฮะ เนื้อน้อยๆลูกน้อยๆน่ารักน่ารักกำลังกินนะครับนี่นะฮะ เนื้อก็จะสีเหลืองจัดเข้มนะครับ ออกเหลืองทองเข้มๆแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆนะครับ ว่าเนื้อของพวงมณีนั้นสีเหลืองขนาดไหนนะครับ นี่นะฮะสีเนื้อจะเหลืองประมาณนี้นะครับ นี่ลูกเล็กๆนะฮะตะมุตะมินะครับ ก็เนื้อแบบนี้แล้วนะครับ แต่สุกมาแล้วกินอร่อยนะฮะ วันนี้ก็ได้มาเป็นคนตัดให้เขานะครับ เอ่อ เขามีคนมาซื้อนะฮะ แล้วก็ มาตามต่อต้นมาตัดให้นะครับ เนี่ยนะฮะ ก็เป็นทุเรียนแก่ทั้งหมดนะครับ ตัดเอาไป ขายต่างจังหวัดนะฮะ และนี่ก็ อีกเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ นี่เป็นสายพันธุ์ชะนีนะครับ นี่นะฮะ ที่ตัดลงมากองเรียบร้อยนะฮะ รอการเทียบขึ้นรถนะครับ เนี่ยนะฮะ ลูกก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นทุเรียนโบราณนะฮะ ค่อนข้างต้นใหญ่และสูงนะฮะ ก็นี่นะฮะ สภาพลูกที่ตัดลงมากองแล้วก็ จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้อง อ่าทำการคัดแยกนะ ขึ้นรถ เพื่อที่จะนำไปขายต่างจังหวัดต่อไปนะครับ นี่นะฮะ ก็มี ลูกใหญ่มีลูกเล็กมีนะครับ แต่เนื้อชุดนี้ก็คือแก่ดีมากนะครับ เพราะว่าทุเรียนนี้หล่น หลายลูกแล้วนะครับ เขาถึงได้ตัดนะฮะ เจ้าของสวนบางสวนนะครับ เขาต้องรอทุเรียนเขาหล่นก่อนนะฮะ เขาถึงจะทำการให้พ่อค้านั้นเข้ามาซื้อหรือว่ามาตัดได้นะครับ เนี่ยนะฮะ หนามแก่ๆเลยนะครับ เนื้อในจัดๆเลยนะฮะ เนื้อ สวยๆนะ สีเหลืองสวยๆเลยนะครับ ปีนี้แห้งแล้งฮะ จังหวัดจันทบุรีแห้งแล้งครับ แต่ว่าทุเรียนนั้นกินค่อนข้างอร่อยนะฮะ เพราะว่า ความแห้งของทุเรียนนั้นจะเหนียวนุ่มกว่าปกตินะครับ เพราะว่า สภาพอากาศที่ร้อนและแล้งแบบนี้นะฮะ ทำให้ทุเรียนนั้นเข้าสีเร็วนะครับ แล้วก็ ทำให้เนื้อทุเรียนนั้นเหนียวนุ่มนะครับ นี่นะฮะ วันนี้นะฮะที่ตัดมาประมาณตันฝ่าๆนะครับ นี่นะครับ สีก็จะเหลืองนะฮะ อันนี้คือแสงมันเข้านะครับ มันก็เลยมองไม่ชัดนะฮะ สีจะเหลืองนะครับ จะเหลืองผิดกับพวงมณีนะฮะ พวงมณีนั้นจะเหลืองจัดฝ่านะครับ อันนี้จะเหลืองออกเหลือง เหลืองแบบ ไม่สู้พวงมณีไม่ได้อะครับ อันนี้ก็จะเหลืองออกนวลๆนะฮะ เหมือนกันยาวอะ เนี่ยครับ ถ่ายมาพี่ๆได้รับชมฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต่อต้นด้วยนะครับ จะได้อัพคลิปใหม่ๆให้รับชมครับ